ที่นี่ นิยามของบ้าน บ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นหรูหราเหนือระดับ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณกับโครงการระดับพรีเมียม บ้านมุกดาวิว บ้านที่ท่านสามารถไว้วางใจได้ ระบบรักษาความปลอดภัยและสาธารณูปโภคครบครัน การเดินทางสะดวกสบายใกล้แหล่งธุรกิจอยู่ในตัวเมืองแม่สาย ห่างจากเทสโก้โลตัสแม่สายเพียง สาม นาที บนทำเลที่ดีที่สุด อากาศที่แสนบริสุทธิ์ อบอุ่นพร้อมครอบครัว โอบล้อมด้วยขุนเขาและสายหมอก ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ บ้านเดี่ยวและทาวน์โฮมเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท เยี่ยมชมโครงการได้แล้ววันนี้ เปิดจอง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย ที่บ้านมุกดาวิว บ้านจ้อง ติดถนนพหลโยธิน เยื้องครัวสุโขทัย อำเภอแม่สาย ศูนย์ ห้า สาม หก สี่ หก หนึ่ง ห้า เก้า เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพกับธรรมชาติที่ลงตัวที่บ้านมุกดาวิว